เอาแล้วก็สวัสดีเกมครับชื่อกับอะไรมาโอ้โหสวัสดีอยู่ในเกมคนวันนี้เราอยู่ในเกมไม่ค่อยเช่นเคยครับผมแล้วกับมอดเดอร์ไซเช่นเคยครับโอ้สวัสดีอยู่ผมกับผู้ช่วยกันแล้ววันนี้เราก็
โย
มาเปิดคลิปในหมู่บ้านกันนะ
ปกติพี่
ซึ่ง คราวที่แล้วเอ่อครั้งที่แล้วเราเนี่ยได้ไปเจอหมู่บ้านนะเรียกว่าเราโชคดีมากๆเลย
ดีแล้วไง
แล้วก็
กี่ร้อยวันพันปีเราเจอว่า
ใช่เราเจอโกเลมกับเดซเสาเรียบร้อยอีกใจที่จะได้กินผมอยู่
สม
สมอะไรคุณ
คุณต้องการอะไรนะที่ ที่ว่าคุณจะเอาไปหิมะคุณต้องการอะไรนะ
ผมต้องการอะไรเหรอ
ใช่น้ำแข็งใช่ปะ
Yeah
เนี่ยน้ำแข็ง
ผมรู้แล้วว่าผมเห็นน้ำแข็งแล้ว แต่ว่า ก็ที่แล้วผมบอกไปใช่ไหมว่าเราจะขุดยังไงก่อประเด็นเราจะใช้อะไรที่ขุด
ไม่ ไม่รู้
ซึ่งใช่ ถ้าผมอยากได้เป็นก้อนเป็นกำเลยนะ ผมต้องไปผมต้องไป enchant นะดี
แครอท
ผมต้อง enchant มันด้วยอ่ะ มันจะเป็น enchant เลยนะที่แบบ
ผมชอบ
เวลาขุดอะไรมันก็จะมาเป็นบล็อกแบบนั้นเลย
แครอท
แบบเป็นบล็อกเป็นแบบบล็อกเป็นเป็น
อะไรอ่ะ
บล็อกต้นฉบับอย่างนั้น แต่ผมไม่รู้ว่าตรงมันต้อง enchant อะไรอะดี
ของเต็มเหรอมีแต่ของไร้ประโยชน์
แต่เสาตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่มีแต่ของไร้ประโยชน์
อะไรของเขาอ่ะ
อ่า
เอาเรามาเราก็มา ขโมยของดีกว่านะนี่ก็ เราต้องการของเยอะเลย
โอ้ยอีปาเกลียา
อืม บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ไม่มีงูนะประเด็นน่ะรู้สิ
โอ้ย ไอ้ มอ
ไม่มีได้แต่อะไรสักอย่าง
งวงสีขาว
เออ แล้วก็เคยเห็นไปที่กัดบอกว่าผมจะใช้แรงงาน เอ็มซี
งวมันสีขาวไม่ใช่เหรอ
อยู่นะ เฮ้ย อืม
งวสีขาวใช่ไหม
งูสีดำมั้ง
สีขาว
เขาก็ถามเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเราไม่รู้อะสิ
ผมไม่รู้หรอก
ผมไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าคุณรู้ปะ
ผมรู้ว่ามันเป็นสีอะไรสักอย่าง
แต่ผมรู้สีขาว
ผมรู้เป็นสีน้ำเงิน
ผมรู้ว่าเป็นสีโอเลเล่
อะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ย มาแล้วจิโพนี่
อืม
คุณดูนกกระยาง นกกระยางห้าบาท
เอ่อ ไม่รู้คุณจะจะจะเจอแล้วอะไรนะ แต่ว่าผมขอคับของกันแล้วกัน
อุ้ย ว้ากดเลยมันไหลป้มมันไหลป้มจะโดน
อืม
โอ้ยผมโดนโกเลมฆ่าตายอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าตายยังไงนะ แต่ว่าคุณไม่รู้ ไม่รู้จริงเหรอว่าคุณสามารถต่อบล็อกสองบล็อกได้นะ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย
คุณทำอะไรอ่ะ
เอาสมุดดิผมจะชาร์จแล้วผมจะ
คุณ
enchant แล้ว
เอ็นชาร์ดเอ็นชาร์ด
ผมผมจะหานี่มาตั้งนานแล้ว
เอ็นชาร์ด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 
อืม อะไรอะโบลีกันอื่นนะครับ โบลีคนไม่ดีนะ
ฮะ ก็แค่พูดเอ็นชาร์ดมันเป็นไร
ผมแค่ enchant แต่เขาบอก enchant อะคนละเรียนอะ
ก็พูดไปเอ็นชาร์ดไง ที่พูดว่าอะไรหมูเด้งเหรอ
เออ ได้ใช่
หมูเมาหมูเด้งหมูทุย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 
โอ้โห
หมูหมูหมูทุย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 
ออกไปหมดเลยเออ ถ้ามีหนังสือก็เอาหมดเลยแล้วกันนะนึกว่าผมต้องการหนังสือเยอะๆเลย
โก เลม โก เลม โกเลมไปไหนแล้วอ่ะ
โคเลมคุณไม่รู้เหรอคุณฆ่ามันเองเรา
ไม่ได้ค่ะผมก็แค่สั่งสอนมันซะหน่อย
สั่งสอน
มันเป็นเรื่องปกติคุณ
อืม มันไม่น่าปกตินะ
คุณอย่า
มันไม่มันไม่ปกติตั้งแต่แรกแล้ว
อย่า มันเป็นเรื่องปกติ
หนังวัว
คุณ
ของหายากเลยตอนเนี้ย
โกเลม
ตอนนี้หนังวัวหายากมากเลยเพราะว่ามันไม่มีแล้วนะโลกใบนี้
ผมคิด ว่าคุณ ต้องไป
โลกใบนี้เกลียดงัวครับเราไม่ต้องการงัวอย่างโลกใบนี้แต่ผมต้องการมากก็เถอะนะแต่ว่า
ที่ แค่ โอ้โกเลม
ผมไม่เจอแม้แต่ตัวเดียวเลย
โกเลมโกเลมโกเลม โกเลม ฝนตกเลยเหล็กโกเลมจะฆ่าผมแล้ว
อืม
โกเลมมันต้องต่อบล็อกกี่บล็อกนะ
สามสี่
มีสองบล็อก
ต่อแค่เงยหัวมันก็พอแล้ว
อ้าวมันวิ่งไปอย่างเร็วเลยผมกลัว
มันจะมีหนังสืออีกไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตายดิตายดิตายนี่เกือบตายโอ้ยอีไหนบอกสามบล็อก
ปิวเลย
ไหนบอกว่าสามบล็อก
เออ สามบล็อกก็ใช่ไงมันเป็นสี่บล็อกก็ไม่มันก็มันก็ไม่รู้แล้วแหละ
ผมเกือบตายโอ้โหเนี่ย
มันคุณคุณตั้งอ่า ถ้าคุณคุณต้องตั้งแนวราบสถานที่ยังไงวะก็อธิบายไม่ถูกอ่ะขอขอโชคดีด้วยนะ
ไอ้นกกระยางเถื่อน ไอ้กูลิมเถื่อนเลย
โอ้แล้วคือยังเฮ้ยไม่น่าจะใช่แล้วผมว่ามันน่า เป็น เออแบบดาวเพนโก้แล้วแหละ
มาดีดีแก
จำไม่ได้ตอนนั้นชื่ออะไรนะ
อุ้ย โอ้ตายว่าไดเสาร์คนเดียวตูบหัวทิ่มไม่
ผมไม่เอาไม่ได้ขนาดไหนเดี๋ยวสอนแล้ว
แก
มันคือนกอะไรอ่ะ
คุณ
มัน นกอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนนกตัวสีชมพูพู
เกลียด
อืม
เกลียด
มิซี่
เกลียดเกลียดเกลียด
ขอโทษครับพี่ผมไม่ตั้งใจ
นะ
ไม่ไม่ได้หมายถึงคุณสักหน่อย ผมว่าผมจะพาพวกนี้ไปทำแรงงาน
เกลียด เกลียด
เอ็ม บีซี
เก
นะ
ลียดเกลียดเกลียด
ถึงแม้ผมจะดูไอ้พวกนี้ไม่เป็นก็เถอะแต่ว่า
เกลียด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 
ผมจะเอาเอ็ม บี ซี ไปสักสองสามตัวก็พอแล้ว
เกลียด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 
ทำ หมู่บ้าน แสนสุขของเรา
เกลียด
เออ
มองหน้าหาเรื่อง
เออ